นายครับวันนี้จากการบูรณาการร่วมกันนะครับอำเภอคลองหลวงนั้นสืบเนื่องมาจากอะไรแล้วจะดำเนินการยังไงต่อไปฮะ
ครับก็วันนี้เป็นการบูรณาการร่วมกันนะครับ ระหว่างตำรวจนะ ปกครองตมอาสาสมัครนะครับ มาทำการปิดล้อมตรวจค้น นะที่ตลาดไทย นะสืบเนื่องมาจากการที่ทางรัฐบาลเนี่ยนะครับ ท่านนะได้นะให้ ข้อมูลข่าวสารว่ามีคนต่างด้าวเนี่ย นะครับ ที่ลักลอบเข้ามาทำงานในประเทศไทยเนี่ย นะหลบหนีเข้ามาหลายพันคน นะครับท่านก็สั่งการนะโดยท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ก็สั่งการมาทางมหาดไทยก็สั่งการมาทางท่าน นายอำเภอคลองหลวง นะครับ ให้บูรณาการร่วมกันในการที่ปิดล้อมตรวจค้นเพื่อจะจับกุม นะครับบุคคลต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมือง ซึ่งจะเป็นต้นเหตุเป็นสาเหตุนะในเรื่องของการแพร่ระบาดโรคโควิด นะครับเนื่องจากบุคคลเหล่านี้นะครับ ถ้ามาแล้วโดยปกติ ถ้ามาช่องทางปกติเนี่ยจะต้องไปกักตัว 14 วัน แต่บุคคลต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองเนี่ยเข้ามาแล้วมาทำงานเลย นะมีโอกาสสุ่มเสี่ยงอย่างสูง นะที่จะต้องเป็นตัวแพร่กระจาย เพราะฉะนั้นวันนี้การทำงานของตำรวจปกครอง นะครับ แล้วก็ตมนะก็เป็นการดำเนินการเพื่อป้องกันการแพร่ระบาด แล้วก็จับกุมบุคคลต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองดำเนินคดีตามกฎหมายครับ